สวัสดีค่ะ จากเรื่อง ในฝัน ซึ่ง เล่าถึงเรื่อง นักการทูต ในสมัยโบราณ ว่าเขา เวลาเจรจาเขาพูดอะไร และดิฉันซ่อนไว้ระหว่างบรรทัดอะไร วันนี้เลือกอตีตา ก็คืออดีต แต่แผงดอกมันต่อแล้วก็เติมสระอาเข้าไป เลือกเรื่องอตีตาเพราะ มีอะไรหลายอย่าง ที่น่าเล่า ดิฉันเองใช้คำว่ายิ่งกว่าค้นและคว้าออกมา เรื่องนี้ขุดลงไป อยุธยาทุกคนเคยไป แต่เคยรู้ไหมว่า ตรงไหน ในวันที่กรุงแตก สมัยนี้เราเรียกว่าเสียกรุง แต่คนโบราณเรียกกรุงแตก สภาพจะเป็นอย่างไร เคยไปยืนอยู่ตรงจุด ที่พม่า เคยยิงปืนใหญ่ ข้าม แม่น้ำ ทลายกรุงบ้างไหม การที่ขุดค้นสมัยใหม่ บอกว่า ไม่เห็นรอย ว่ากรุงเสียกรุงไฟไหม้ แต่ที่จริง การที่จะ ตีเมืองนั้น เขาต้องเผาเมืองด้วย แต่ที่ไม่เห็นรอยเผา น่าที่จะเป็นเพราะตอนสร้างกรุงเทพ เราต้องไปรื้ออิฐ จากอยุธยา มาสร้างกรุงเทพไม่ฉะนั้นมานั่ง เรียกว่า ทำอิฐเผาอิฐกันอยู่ไม่ทัน อยุธยา จึงพินาศ เพราะน้ำมือข้าศึก และ พังพินาศ ด้วยน้ำมือของเราเอง ซึ่งเราก็คงไม่รู้จะทำอะไร สร้างเมืองใหม่ต้องให้เร็วที่สุด มีวิธีเดียวคือไปเอาอิฐมา ยืนอยู่ตรงนั้น เคยนึกบ้างไหม วันขณะที่กรุงแตกขณะที่กำแพงเมืองทลาย ทหารในเมือง ไม่ได้แตกกระจายหนีนะคะ แต่ทหารตามกรม ต่างๆที่รักษาเมือง นี่อ่านจากประวัติศาสตร์ ร้องตะโกนบอกกัน พวกหนึ่งก็บอกวัดมเหยงวัดมเหยงวัดมเหยง อีกพวกหนึ่งวัดเผาข้าววัดเผาข้าว ทหารตอนนั้นจึงแยกเป็นสองพวก พวกหนึ่งไปรวมกันที่วัดเผาข้าวอีกพวกหนึ่งไปทางวัดมเหยง และดิฉันเคยเล่าแล้ว วัดเผาข้าวปัจจุบันนี้ไปเปิดดู แผนที่อยุธยาหมดแล้วค่ะไม่เหลือแล้ว คุณไม่รู้แล้ววัดเผาข้าวอยู่ที่ไหนเหลือแต่วัดมเหยง แต่ได้ซ่อมแซมใหม่ ดูดีกว่า ตอนที่ เมื่อดิฉันไปนั่งดูและเขียนเรื่องนี้ขึ้น เพราะฉะนั้น ทหารที่ถอยร่น จากข้างในอยุธยาแตกเป็นสองพวกนั้น ก็เหมือนเราดูหนัง The Last Samurai เลยค่ะ ถามว่าแล้วทั้งสองพวกนั่นเป็นยังไง ตามพงศาวดารบอกว่า ไม่เหลือค่ะ ทั้งสองพวกที่ไปอยู่ตรงนั้น ดิฉันไปยืนอยู่ตรงนั้นอย่างที่บอก จึงได้เรื่องมา เรื่องที่จับใจมากคือ อตีตา กับอีกเรื่องหนึ่งคือ พิศวาส ซึ่งจะค่อยๆเล่าว่าพิศวาสนั้นไปได้มาอย่างไร อตีตานี้นอกจากที่ จะเล่าถึงอยุธยาเสียกรุง หรือกรุงแตกคราวนั้น ได้เล่าถึงการต่อสู้ ของคนในขณะนั้น ว่าทำอย่างไร สมัยนี้เราเกณฑ์ทหาร เราพูดเรื่องทหารอยากเกณฑ์ไม่อยากเกณฑ์ สมัยก่อนไม่ต้อง พม่ามาถึงไหน คนตรงนั้น ลุกขึ้นสู้ เพื่อบ้านของเขาเองกันบ้านก่อนนะ และเมือง การที่เขียนเรื่องนี้จะเริ่มต้น คุณจะเห็นว่า เริ่มจากการที่ สิโรธ ไปพบ เมืองใจ ที่วัดมเหยง ที่ดิฉันชอบวัดมเหยงเพราะที่มั่นสุดท้าย ของทหารไทยเสียชีวิตที่นั่นมาก และดิฉันมีความผูกพันกับวัดนั้นมาก สมมุตินะถ้าเป็นคุณ วันดีคืนดีคุณเดินไป วัดมเหยงตอนนั้นยังเป็นกำแพงวัดหักพัง แล้วก็ต้นไม้เถาวัลย์คลุมเต็ม ถ้าคุณอ้อมไปข้างหลัง ทีนี้เขาถางหญ้าแหละแต่ก่อนรก มันมีโพรงเป็นอิฐ ที่เป็นพังมันพัง แล้วก็มีเถาวัลย์คลุมดิฉันไปยืนดู ถ้ามีใครคน แต่งชุดทหารโบราณ นอนซุกอยู่ตรงนี้ และเขาลุกขึ้นมา เล่าให้เราฟังว่า อยุธยา กำลังกรุงจะแตก เขาพ่ายมาทางนี้ กำลังคอยเพื่อนจะรบกัน คุณจะตอบว่ายังไง เราจะนึกถึงภาพ ครั้งก่อนได้ไหม เรามาเริ่มคิดดู ระหว่างบรรทัดว่าดิฉันกำลังเล่าอะไรให้คุณฟัง สิโรธคิดเหมือนดิฉัน เดินไป และเห็นคน แต่งตัวสะพายดาบ เพราะฉะนั้น เขาก็ยืนมอง ก็ต้องนึกว่า นี่คือการมาถ่ายทีวีมั้ง แต่ คนนั้นลุกขึ้นประจันหน้า พอเห็นคนแปลก จะเห็นว่าคำว่าในนี้มือไขว้กำดาบนั้นดาบสะพาย นี่ค่ะ ลักษณะคือมือกำ ด้ามดาบ เตรียมชัก การชักดาบบอกแล้วถ้าใครใช้ดาบคู่สะพายดาบสองข้าง ลองดูค่ะว่าคุณจะชักดาบปราดเอาไปสุดแขน อย่างนี้ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเดานะคะด้าม สันดาบอยู่ข้างหลังปลายดาบชักมังหน้า พร้อมทันที ที่จะฟัน เพราะฉะนั้นเราเริ่ม จากชีวิตของที่ดิฉันบอกลูกผู้ชาย ต้องหมายรักษาสัตว์ ลูกผู้ชาย ต้องอารักษ์ขอบเขตขัน ลูกเสียดายลูกผู้ชายยายเสียดายซึ่งชีวัน ลูกผู้ชาย มีหรือพรั่น ซึ่งความตาย นี่คือคำจำกัดความของเมืองใจ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ